ในกลุ่มธุรกิจพวกเราเนี่ยมันมีห่วงโซ่ที่เป็นวงใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีคอนวอยแดนเซอร์ไปเล่นงานงานหนึ่งก็มีพวกโต๊ะจีนเข้ามา
อืม
เด็กเสิร์ฟ
อืม
จัดดอกไม
เครื่อ้งไฟเครื่องปั่น
อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันห่วงโซ่ถือว่าเป็นห่วงโซ่ใหญ่ แล้วก็อยู่ในพวก SME ถึงขั้นรากหญ้า
อืม
อยากให้รัฐบาลเนี่ยมา
รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ หรือสำราห้าเฮ่บุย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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการถามถ่ายสายบันเทิงแล้วกันนะครับผมนะฮะรายการนี้ก็ง่ายๆครับผุดไอเดียเกิดขึ้นมาจากการที่ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมนะฮะอยากจะมาถามถ่ายกันว่าคนบันเทิงของพวกเราไม่ว่าจะเป็นคนทำธุรกิจบันเทิงนักดนตรีนักร้องแดนเซอร์คอนบอยนะฮะตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่แล้วผลกระทบที่ได้จากการเกิดโควิดครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะเราก็จะพาทุกท่านมาพบกับวงดนตรีนะครับผมนะที่มีชื่อเสียงนะครับในระดับภูธรแล้วก็ในระดับของศิลปินด้วยนะครับผมนะมีชื่อเสียงมาแล้วหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะรู้จักกันในนามของฟิวเจอร์แบนด์แล้วกันนะครับผมนะวันนี้อยู่กับเจ้าของวงเลยนะครับผมนะฮะพี่ชัยฟิวเจอร์แบนด์ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เจอกันครั้งแรกด้วยกับพี่ชัยนะครับผมแต่ก็เห็นกันมาใน
ใช่เลยครับ
Facebook ในโลกออนไลน์กันนะครับผมนะฮะก็
ในโซเชียล โทรคุยกันจอยงานกันอยู่บ่อยๆ
ติดตามผลงานแล้วก็ได้มีโอกาสได้ใช้บริการพี่ชัยด้วยในเรื่องของจอ
งาน
LED นะครับผมนะฮะก็ชื่นชอบในการเล่นของวงฟิวเจอร์แบนด์ที่มีมาตรฐานนักดนตรีทุกคนนี้ก็คือว่าระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะฮะถามนิดนึงครับพี่ประวัติของวงฟิวเจอร์แบนด์นี่เกิดมาแล้วกี่ปีพี่
ฟิวเจอร์แบนด์เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่เริ่มตั้งวงมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณน่าจะเกือบ30 ปีแล้วครับสูงอยู่
30เลยพี่นะพี่ทำตั้งแต่อายุอะไร30
ครับ ตอนนั้น ทำตั้งแต่เยอะประมาณอายุ 15-16 อะตอนนี้ก็เป็นคนก่อตั้งวงอะแต่ตอนนั้นมันก็จะเรียกอะไรมันก็ไม่ได้มีหัวหน้าไม่ได้มีลูกน้องอะไรก็เหมือนเพื่อนๆกันใช่ครับ
15 16นี่เป็นหัวหน้าวงแล้ว อ๋อครับเป็นธุรกิจครอบครัวหรือตอนนั้นที่สร้างขึ้นมาตอนนั้นแค่สร้างมาเล่นๆก่อนที่ว่าจุดกำเนิดของฟิวเจอร์เนี่ย
จุดกำเนิดเลยก็คือผมเป็นคนชอบฟังเพลงกับพี่ชายแหละชอบฟังเพลงชอบเล่นดนตรีก็ซื้อเครื่องดนตรีมาเล่นผมก็ซื้อคีย์บอร์ดมาเล่นแล้วก็พี่ชายซื้อกีตาร์มาเล่นก็เล่นกันอยู่ก่อน2 คนไปไปมาก็ได้มารู้จักกับพี่ปุ๋ยก็คือตอนนี้เป็นเจ้าของวงอินเตอร์พี่ปุ๋ยเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมการรวบรวมสมาชิกในยุคแรกๆพอมีสมาชิกครบทีมเริ่มแรกก็อาศัยไปเล่นตาม งานตามคนรู้จักก่อนแต่ว่าเราก็โชคดีอย่างหนึ่งคือตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วที่เราได้นักร้องนักดนตรีที่ค่อนข้างมีคุณภาพมาก็เลยทำให้มันพอมีงานเล่นมาแล้วก็ต่อไปก็เลยค่อยๆเติบโตมาครับ
แล้วคำว่าฟิวเจอร์แบนด์นี่มาไงพี่ชื่อวง
ฟิวเจอร์แบนด์เนี่ยเกิดจากมือกลองเป็นคนคิดให้ครับ
แล้วยังไงพี่ไปถูกใจยังไงหมายถึงว่าสมมติมันก็ต้องมีหลายๆคนแบบนำเสนอชื่อขึ้นมา
ตอนนั้นไม่มีเลยก็คือมีมือกลองเนี่ยเสนอมาคนเดียวเลยว่าเราใช้ชื่อฟิวเจอร์ดีไหมมัน มันดูทันสมัยแล้วก็ดูมีอนาคตดี
อ๋อ
ก็ทุกคนก็เอาก็เอา
แล้วพี่ก็เอาเลย
ก็เอาเลย
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะไอ้คำพูดที่พูดแบบว่าเล่นๆออกมาวันนั้นอะทุกวันนี้ยังมี
ก็ใช้มาถึงทุกวัน
ทุกวันนี้ยังเป็นฟิวเจอร์แบนด์แล้วอันนี้ไม่ได้อวยนะพี่นะมันก็ยังดูทันสมัยอยู่เสมอคำว่าฟิวเจอร์แบนด์ตอนนี้มันก็ยังดูเป็นเหมือนแบบ
เวลาผ่านมา30 ปีแก
ก็ยังอยู่
ก็ยังดู
ได้ตลอดซึ่งผมมานั่งคิดเนี่ยก็คิดว่ามันจะมี story ของชื่อนี้มากมายกว่าจะเกิดเป็นชื่อนี้ก็คือเป็นแค่มือกลอง
มือกลองเสนอมาแล้วก็มันดันไม่มีใครเสนอคนอื่นเสนอก็คือเลยจบ
พูดขึ้นมา แล้วยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของฟิวเจอร์แบนด์ช่วงประมาณปีไหนพี่ที่แบบว่าเริ่มขึ้นมาเป็นวงระดับต้นแล้ว
ยุคที่รุ่งเรืองเหรอก็ถ้าย้อนกลับไปสักช่วงก่อนหน้านี้สักเกือบ10 ปีในสมัยนั้นก็คือวงดนตรีมันยังน้อยกว่าตอนนี้เยอะในยุคนั้นก็จะมีวงดนตรีดังๆในยุคแรกๆเลยก็จะเป็นพวกเทอร์โบวาเลนไทน์รุ่งนภาอะไรพวกนี้คือวงใหญ่ๆระดับแนวหน้า
วาเลน โบแอนไทรุ่งนภา
คือวงแนวหน้าเลยฟิวเจอร์เดย์ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ครับ มาทีหลังเขา
มาที่หลังเขาแต่พอทำมาสักพักหนึ่งเราก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้น
อืม อืม
เมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับ
คือถือว่าแจ้งเกิดเลยประมาณ 10 ปีที่แล้ว
ประมาณ ก็น่าจะอยู่สักประมาณปี50กว่า
ช่วงพีคที่สุดเลยพี่งานเราเนี่ยเยอะเดือนนึงนี่กี่งาน
จริงๆเนี่ยมันทรงๆมาจนถึงปัจจุบันนะประมาณที่ผมบอกแหละเกือบ10 ปีที่แล้วที่เราว่าเราค่อนข้างขึ้นมาแตะระดับและหลังจากนั้นมันก็เหมือนเราก็ค่อนข้างรักษามาตรฐานมาได้เรื่อยๆคืออาจจะไม่ได้บูตปาร์ตมากแต่เราก็มาเรื่อยๆรักษาระดับของเรามาในปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะรู้จักเราเยอะกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำแต่งานไม่ได้เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนเพราะว่าด้วยความที่ว่าวงมันเยอะขึ้นแชร์กันไป
อืม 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 ก็เอาแบบว่าไม่ว่าใครจะดังขึ้นมาหรือจะใครจะมีกระแสอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่แต่ฟิวเจอร์นี้ก็ยังมีงานอยู่ในระดับที่
ไม่ค่อยมีผลกับเราโดยเฉลี่ยเราก็เคยจดสถิติปีหนึ่งก็มันอยู่ประมาณ240ถึง260งานก็จะอยู่ประมาณนี้มาสักเกือบ10 ปีแล้วก็จะรักษาระดับ
อืม อืม คือ ต้องบอกนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าบางทีจำนวนงานของวงผมเนี่ยอาจจะเยอะกว่าฟิวเจอร์แบนด์ก็จริงแต่คุณภาพที่วงฟิวเจอร์แบนด์รับเนี่ยเขามาตรฐานเดียวกันหมดเลยคืออย่างผมยังมีโหลดไปเล็กโหลดไปใหญ่มากลางแต่ฟิวเจอร์แบนด์เขาระดับมาตรฐานและรับอยู่ในระนาบเดียวกันหมดนี่แหละครับมันถึงเรียกว่าความมาตรฐานช่วงที่แย่สุดมีไหมพี่แบบว่างานแบบโอ้โหแบบงานน้อยมากเลย
ที่แย่ที่สุด ก็คือช่วงโควิดเนี่ยนะครับ
โควิดนี่ใช่ไหม
เนี่ยแหละโควิดเนี่ยคือแย่สุดๆก็คือ
เดี๋ยวค่อยมาถามเดี๋ยวค่อยมาถามเดี๋ยวค่อยมาถาม
คือมันไม่ใช่ว่างานน้อยคือมันไม่มีงานเลย
ก็คือช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะยังไงมันก็ยังมีงานถูกไหมพี่
ใช่ครับคือให้เศรษฐกิจไม่ดีน้ำจะท่วมจะภัยแล้งจะอะไรยังไงมันก็ยังมี
ก็ ยังมีงาน
ใช่ครับ
แล้ว คิดยังไงพี่ที่เขาบอกว่าตอนนี้นะณชั่วโมงนี้วงฟิวเจอร์มีนักดนตรีและเวทีเครื่องเสียงอะไรที่มาตรฐานที่สุดในภาคกลางตอนนี้
จริงๆก็ไม่อยากใช้คำนี้เพราะว่าจริงๆหลายๆวงตอนนี้ ก็มีมาตรฐาน
อืม
กันหมดแล้วนะแล้วก็มีแนวทางของตัวเองหมดแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกว่าจริงๆเราเริ่มมาจากคำว่ามาตรฐานที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกว่าจริงๆเหมือนเรา
ครับ
ในยุคก่อตั้งเนี่ยเราได้นักร้องนักดนตรีที่ค่อนข้างเก่งและก็มีมาตรฐานมาตั้งแต่ก่อตั้งมันก็เลยทำให้เป็นมาตรฐานเนี่ยสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
เขาบอกว่าความมาตรฐานเนี่ยทำให้ศิลปินเนี่ยมาใช้วงพี่เยอะคือให้พี่เล่นด้วยแล้วเขาก็มาเล่นในเครื่องเสียงเวทีของพี่เนี่ยเยอะถูกไหมถูกไหม
เราก็ได้เขาเรียกอะไรเป็นเวทีกลางเป็นเวที backup ให้ศิลปินค่อนข้างเยอะ
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วก็อย่างศิลปินบางคนเนี่ยบางทีที่เราไปเจอกันลักษณะที่บางทีเขารับงานมาเป็น backing track เนี้ยแต่ไม่เห็นวงฟิวเจอร์อ๋อฟิวเจอร์เดี๋ยวให้ฟิวเจอร์เล่นสดให้เลยดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่
ไว้ใจ
มันไม่ใช่แบบว่านะพี่มันไม่ใช่ศิลปินเบอร์เล็กไง
ก็คือนั่นแหละศิลปินหลายๆคนเวลาไปเจอกันคนตามพวกงานกาชาดงานที่เราไปเป็นเวทีกลางเขารับงานมาแล้วขนาด
อืม
backing track แล้วพอมาเห็นฟิวเจอร์ก็อยากจะให้ฟิวเจอร์ back เล่นสดให้ว่ามีความมั่นใจว่าพาเขาไปได้อะไรเงี้ย
คือมันมีมาตรฐานผ่านมาให้เห็นอยู่แล้วเนาะ
คือเป็นถ้าเป็นวงที่เขาไม่ไว้ใจเขาก็ลอง backing track ดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะพากันออกทะเลอะไรเงี้ย
เออ มีคนอยากถามว่าการเล่นสดซึ่งหลายๆนักดนตรีหลายๆคนหรือว่าบางคนที่ไม่ได้เป็นนักดนตรีเขาก็ไม่รู้ไงพี่
ครับ
เล่นสดกับเล่น sound แตกต่างกันยังไงพี่
เล่นสดกับเล่น sound
อธิบายหน่อยอธิบายแทนผมหน่อย
คำว่าเล่น sound เนี่ยจริงๆ sound มันก็มีหลายประเภทนะ
<laughs> ครับ
แต่ก่อนเนี่ยคนชอบดราม่ากันว่าเล่น sound กับเล่น top line
อืม
เล่น sound กับเล่น top line ความจริงไม่เหมือนกันคือเล่น
ไม่เหมือนกัน
top line เนี่ยมันเหมือนการเอา
อืม
sound คาราโอเกะมาเปิด
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยมันมีมาครบหมดแล้วแล้วเราก็ไปเล่นทับมันอีกทีหนึ่งก็คือเขาจะเรียกว่าเล่น top line
อืม
สมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสก็ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นประเด็นกันมากแต่ก็ยอมรับกันได้แต่ว่าคำว่าเล่น sound ถ้าอย่างศิลปินที่เขาใช้เนี่ยมันจะมาอย่างพวก sound ที่มันเป็น Data ที่เขาตัดไปเฉพาะ
อืม
track ก็คือเอาเฉพาะในส่วนที่ในวงไม่มีเครื่องดนตรีชิ้นนั้นแล้วไม่ได้เล่นเนี่ยมามันก็เลยไม่เกิดการทับซ้อนกัน
อืม
sound มันจะดีกว่าแต่พอมาในยุคหลังเนี่ยที่ว่ากระแสเล่นสดมาคนก็จะไปค่อนข้าง anti ดราม่ากับวงที่เล่นไม่ว่าคุณจะเล่น Data หรือคุณจะเล่น top line อะไรไม่รู้อะ
อืม
โดยส่วนใหญ่คนทั่วไปก็จะรู้จักว่าถ้าวงไหนเล่น sound ก็อ๋อไอ้วงนั้นน่ะเล่น top line แต่ก่อนตอนที่ผมเล่นใช้ sound อยู่ก็เคยโดนกระแสดราม่าพวกนี้เหมือนกันแต่บางคนก็ฟังไม่ออกก็มีนะบางคนตอนที่ฟิวเจอร์
ใช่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 
เล่น sound ก็หาว่าเราเล่นสดก็มีแต่ก็เถียงถกเถียงกันอะไรประมาณนี้แต่พอมาในยุคหนึ่งถึงจุดที่ว่ากระแสเล่นสดมาแรงเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเล่นสด
เออ ใช่ใช่ มันแตกต่างกันเยอะไหมพี่เล่นสดเล่น sound ถ้าในมุมของพี่
ผมว่าถ้าจะเล่นสดให้ได้คุณภาพเล่นยากกว่าเล่น sound นะเพราะว่ามั
มันผิดไม่ได้หรือยังไง
นใช่มันผิดไม่ได้มันก็
แต่ ผมผิดทุกวัน ผิดทุกเพลงพี่
ไม่เชิง ผิดไม่ได้มันก็ไม่เชิงเล่น sound อะไรเนี่ยมันบางทีมันบังคับให้เราหลุด
เออ
step ไม่ได้
เออ
แต่ว่าเล่นสดเนี่ย มันผิดได้มันพากันไปได้
อืม
แต่ว่ามันเล่นให้แน่นยากคือเราก็ต้องอย่างเพลงลูกทุ่งที่มันมีหลายๆลายเนี่ยมือคีย์บอร์ดต้องเก่ง
อืม
percussion ต้องแน่น
อืม
นักดนตรีปุ๊บต้องดีอะไรเงี้ยไม่งั้นมันก็จะกล่องแกะเหมือนกันแต่ว่าข้อดีของมันก็คือการ entertain จะหลากหลายคือเราไม่โดน sound มัน fix ว่าต้องเล่นไปตามนี้เป๊ะๆเล่นๆไปเราจะ
อืม
entertain ยังไงก็ได้นักร้องหลุดไปก็ตามมันไป
ช่วยได้
อย่างถ้าเล่น sound เนี่ยนักร้องหลุดหลงท่อนนี่เลิกลากเลยนะอาจจะไปตามนักร้องหรือจะตาม sound ไปอะไรดีบางทีพากันไปไม่รอด
ใช่ใช่ใช่ มันพาเสียการ
ใช่แต่ว่าคือถ้าอย่างเล่นสดเนี่ยมันก็เรียกอะไรอะหลุดได้แต่บางทีเราหลุดอย่างมืออาชีพนักร้องหลงท่อนลืมท่อนเราก็ยังตามนักร้องไปได้
อืม จบเลยพี่ผมตัดจบเลย
ใช่บางคนไม่รู้นะ
ใช่ใช่พี่
ว่าเราหลุดก็กลายเป็นอ๋อสงสัยเขาเล่นอย่างนี้เอง
บางทีอันนี้เราไม่ได้จากใจนะพี่นะเล่นสดยังไงให้เหมือนเล่นสาวไหมหนึ่งว่าวงฟิวเจอร์นะคือบางอันนี่แบบว่านักดนตรีเล่นเล่นเล่นเหมือนแผ่นเลยพี่เออเนี่ยสิ่งที่เราหานักดนตรีไม่ได้คือแบบเนี่ยแหละพี่คือความ
อ๋อเล่นสดยังให้เหมือนเล่น sound
นี่คือความมาตรฐานที่เราเออ
อาการคำถามนี้ผมก็โดนบ่อยแล้วก็โดนดราม่าบ่อย
อืม
บางคนก็ไม่เชื่อว่าเล่นสดจริง
โหพี่เรื่องนี้ชินเลยพี่ไอ้ดราม่าว่าเล่นสดแล้วบอกว่าไม่ใช่เนี่ยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ก็จริง
บางทีแค่เอาบอกมาเปิดก็หาว่าเราไม่ได้เล่นสดแล้วก็ใช่ไหมพี่มีไหม
ๆอะไรประมาณนี้ percussion มาจากไหนไม่เห็นใครตีเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมสบายใจแล้วขนาดฟิวเจอร์ยังโดนผมไม่
จริงๆก็ต้องยกเครดิตให้นักดนตรีแหละต้องยกให้อาจารย์แจ็ค ผมว่ามีส่วนเยอะ
โอ้นี่แหละ ตัวท็อปเลยอาจารย์แจ็คมือคีย์บอร์ดใช่ไหม
ใช่
มาสร้างมิติให้ฟิวเจอร์เลยไหมพี่
ใช่บางทีเขาเล่นสดได้เก็บรายละเอียดได้จนไม่น่าเชื่อว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
มันจะทำได้ด้วยคนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับแล้วช่วงนี้พี่ไม่มีงานดนตรีให้เราเล่นเลยเนี่ยพี่ทำอะไร
ผมเองเนี่ยก็ปรับตัวก็คือเอารถบรรทุกที่มีอยู่อ่ะ
อืม
ก็ไปวิ่งขนส่งบ้างไปวิ่งแฟลต
คือเอารถบรรทุกไปทำงานด้านอื่นรถที่มี
ครับ
ลงทุนเยอะไหมพี่ฟิวเจอร์เนี่ยเอาแบบเอาตรงๆเลยพี่ลงทุนเยอะไหมปีหนึ่ง
โอ้โห ปีหนึ่ง ในการพัฒนาแต่ละปีนี่ก็ลงทุนพอสมควรแต่พูดถึงถ้าลงทุนทั้งระบบ
อืม
เลยเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยผมก็ลงทุนเยอะอยู่เพราะว่าคือเรามีอุปกรณ์ทั้งเวทีแสงสีเสียง
อืม
รถบรรทุกเครื่องปั่นไฟจอ
อืม
LED เป็นของเราเองหมดแต่ว่ามัน ไม่ได้ลงทีเดียวค่อยๆสะสมมาจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยฟิวเจอร์แบนด์เนี่ยเริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะผมเริ่มจากไม่มีทุนนะ
อืม เด็กอายุ15
เดี๋ยวยุคที่มันจะไปหาทุนที่ไหนตอนนั้นแล้วก็ในการไปเล่นดนตรียุคแรกๆเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีอุปกรณ์เวทีแสงสีเสียงเป็นของตัวเองสมัยนั้นไปเล่นงานก็อาศัยเครื่องไฟบ้านงานแล้วก็ให้เจ้าภาพทำเวทีไว้ให้เวที ถังน้ำมัน200 ลิตรมีแห่ข้างหลังนะ
อืม
อันนั้นคือเรื่องจริงเลยแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างโชคดีตรงได้บุคลากรค่อนข้างมีคุณภาพมาตั้งแต่ยุคแรกๆก็เลยทำให้พอมีงานเราก็ค่อยๆขยับขยายมา
แล้วผลกระทบเป็นไงพี่หลังจากที่เกิดโควิดเนี่ยเราไม่เอารอบหนึ่งรอบสองนะพี่เราเอาอีรอบเนี้ย
โอ้รอบสามนี่สาหัสมากครับเพราะว่า
ครับ
7-8 เดือนได้มาเนี่ยที่เราไม่ได้ทำงานกัน
อืม
ถือว่าเป็นวิกฤตหนักสุดตั้งแต่ทำวงมาเลยก็ได้
ตั้งแต่เราเกิดมาเลยก็ได้เนาะในวงการบันเทิงเนี่ยหนักสุดไหม
จะเรียกว่าเราเกิดมาเลยก็ได้ใช่
หนักสุดนะพี่เนาะวงการบันเทิง
หนักมากหนักมาก
มันมีผลยังไงพี่กับธุรกิจของเรา
โอ้มันมีผลกระทบเยอะมากเลยฮะคือ
เรื่องรายได้
รายได้
ก็หนึ่งแหละ
มันหายไปเลยใช่เพราะปกติเนี่ยคือคนทำธุรกิจขนาดค่อนข้างใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน
เออ อืม
ในแต่ละเดือน
ครับ
คือมีรายรับมาเราได้เยอะจ่ายเยอะเราก็ยังพอเหลือก้อนของเราแต่ว่าอันนี้พอเราไม่มี
อืม
รายรับเข้ามาเลยเนี่ยและรายจ่ายฟิกคอร์สบางตัวที่เราต้องจ่ายอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้เหนื่อยเหมือนกันมัน
หลักไหนพี่หลักไหนที่กระทบเนี่ยพูดเลยพี่ <laughs> บางทีเราต้องให้ตีแผ่สังคมรู้บ้าง
อ๋อ จำนวนถ้าเอาจำนวนที่หายไปนะ
อืม
ผมว่ามันก็เอายอดที่เป็นรายรับรายการยังไม่คิดยอดกำไรนะผมว่าหายไปก็ระดับ8
ครับ
หลักแหละ
8 หลัก
รายได้ที่หายไปนะคือปกติอย่างที่บอกว่าผมมีทั้งในตัววงฟิวเจอร์แบนด์แล้วก็
ใช่ เออ ครับ
จอย LED อะไรด้วยเนี่ย
อืม
ถ้าเคยเห็นคิวงานผมเดือนเดือนหนึ่งเราก็มีเกือบเต็มเดือน
อืม
ทุกๆเดือนแล้วมันหายไปเกือบ2
ครับ
ปีแล้วเนี่ยมันนั่นนะถ้าคิดกันจริงๆก็คงประมาณ8 หลักแต่ผมว่าที่หายไปนะ
เพราะว่ามันกระทบมากนะพี่เนาะมันมีบางครั้งไหมพี่ที่แบบท้อหรือน้อยใจไปเลยพี่มีไหม
มันต้องมีบ้างฮะผมว่านะในช่วงนี้ไม่ใช่เฉพาะผมนะผมว่า
เนาะ ทุกคนเนาะ
หลายๆคนที่ทำธุรกิจประเภทนี้นะผมว่ามันต้องมีแวบเข้ามาบ้างแหละแล้วก็เห็นมีพี่น้องเราหลายคนที่เลิกไปกันก็เยอะนะ
อืม แล้วมันมีผลกระทบต่อนักดนตรีนักร้องคอนวอยเราไงบ้างพี่ถ้าเรานอกจากมองในมุมของธุรกิจของหัวหน้าวงแล้วเนี่ย ลูกน้องเราอ่ะ
ก็มีผลฮะคือเขาเรียกอะไรคนที่ทำในอาชีพสายบันเทิงเนี่ยพูดกันตรงๆคือมันเหมือนหาเงินง่าย ด้วยความที่ได้ง่ายส่วนใหญ่ก็ได้ง่ายใช้ง่าย
อืม
คือไม่ได้ว่าคนทำอาชีพเรานะแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะไม่ค่อย
เพราะเงินพวกเราหาได้ง่ายได้เยอะแล้วก็อืม
มี แต่จะไม่ค่อยมีเงินเก็บไม่ค่อยได้วางแผนไว้คือได้มาใช้ไป พอช่วงมีรายได้เยอะทุกคนก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ซื้อรถซื้อราผ่อนที่มันจำเป็นต้องผ่อนออกมาพออยู่ดีๆเกิดอุบัติเหตุปุ๊บไม่มีงานเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยก็น่าเห็นใจพวกเขาเหมือนกันมันก็เหนื่อย
อืม แล้วที่เขาบอกว่าทำไมไม่เอาเงินเก็บออกมาใช้ล่ะ
ก็เนี่ยแหละผมไม่ได้บอกไง
ทำไมไม่ไปค้าขายล่ะอะไรอย่างเงี้ย
มันได้ง่ายใช้ง่ายส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเงินเก็บกันเพราะว่าคือเขาเห็นงานอยู่แล้วว่า
อืม อืม
โอ้ยงานมันมีอยู่ข้างหน้าอย่างไงมันก็ได้อยู่แล้วแล้วมันไม่เคยเกิดสถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็ไม่ได้วางแผนกันไอ้เรื่องการปรับตัวเนี่ย
อืม ไม่มีการวางแผนเนาะ
อันนี้คือเงินสำรองไม่ค่อยมีการส่วนใหญ่นะผมว่าไม่ค่อยมีไอ้เรื่องที่ว่าทำไมไม่ไปปรับตัวทำอาชีพอย่างอื่นเนี่ย โอ้โหมันยากนะเพราะว่าคือเราทำอย่างนี้มากันเกือบทั้งชีวิตในเรื่องความชำนาญทักษะในอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราถนัดด้านนี้แล้วจะให้เราไป อยู่ดีๆไปทำขนมแข่งกับคนที่เขาทำอร่อยอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ไปแย่งอาชีพเขาอีก
ก็คือเราก็ต้องทำสู้
เหมือนเราไปค้าขายทุกวันเนี้ยวงผมเนี่ยไปค้าขายกันก็เหมือนไปแย่งอาชีพพ่อค้าแม่ค้าเขาอีก
ใช่แล้วเราก็จะไปทำสู้เขาที่เขาทำอยู่เก่าได้ยังไงเขาก็มีลูกค้ามีตลาดมีฝีมือมีทักษะในด้านนั้นเขาก็ถ้าไม่งั้นก็ลองให้พวกอาชีพอื่นมาเล่นดนตรีแข่งกับเราบ้างสิดูซิว่าจะทำได้ไหมง่ายๆไหมมันถนัดใครถนัดมันนะ
ครับ ใช่ คิดเห็นไงพี่เกี่ยวกับมาตรการชักกระตุก <laughs> มาตรการที่บอกว่าอีก15วันเปิดนะ10วันบอกว่าเดี๋ยวเลื่อนไปอีกนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย
มา
พี่ชัยคิดไงฮะ
มาตรการนี้ยิ่งทำให้มันแย่ไปใหญ่มันเสียหายไปใหญ่เพราะว่า
ครับ
คืออย่างขอเท้าความหน่อยเมื่อมีประกาศออกมาสัก ก่อนหน้านี้ที่ว่าวันที่1จะเปิดวัน1พฤศจิกาเปิดประเทศ
อืม
รัฐบาลเปิดให้จริงแล้วก็ว่า1
ครับ
ธันวาจะมีการคลายล็อกให้สถานบันเทิงทั้งหมดคือทุกคนก็โอ้รอคอยกันด้วยความหวังว่าเดี๋ยว1
อืม
ธันวาเราจะได้ทำงานแล้วก็เตรียมฟอร์มทีมเรียกมาซ้อมใครที่เคยไปทำงาน
ลาออกมา
ลาออกมาแล้ว
มีไหมพี่คือพอมาตรการเลื่อนไปแล้วลูกน้องมาทะเลาะกับเรามีไหม
มันก็ไม่ถึงขั้นมาทะเลาะกับเราเขาก็เข้าใจแหละ
อืม
ครับ
คิดเห็นยังไงพี่ที่จังหวัดที่มีการควบคุมสูงเปิดให้มีจัดเทศกาลดนตรีได้ก่อนจังหวัดที่มีการควบคุมต่ำกว่าแล้วแต่งานใหญ่ด้วยระดับประเทศอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ทุกคนคงได้เห็นกันแล้วแต่จะดราม่าไหมเนี่ย
เออ
<laughs> ตอนนี้จริงๆเราอยากจะขอความชัดเจนเหมือนกัน
อืม
ว่าระดับไหนจัดได้ระดับไหนไม่ได้มีมาตรการอะไรเป็นมาตรฐานเพราะว่าความไม่ชัดเจนของมาตรการที่รัฐบาลออกมาทำให้บางผู้นำพื้นที่บางที่ไม่ยอมอนุญาตให้เราเล่นแต่ว่าบางพื้นที่เล่นได้บางพื้นที่เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับอยากจะขอความชัดเจนตรงนี้หน่อย
แล้วแบบวันที่วันสำคัญบางวันเนี้ย บางที่จัดงานได้บางที่จัดงานไม่ได้อย่างเงี้ย เราไอ้วงดนตรีเนี่ยเราไม่ต้องไปว่ากันเอง
ไม่เราไม่ว่ากันใช่
แต่หมายถึงว่ามาตรฐานเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนพี่หมายถึงว่าพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ทำไมมันใช้กฎหมายคนละตัวกันหรือว่าไงพี่ใช้เห็นว่าไง
ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละเคยมีหลายคนแซวว่าเราตกลงไอ้ที่เขาจัดงานเนี่ยมันประเทศอะไรกันแน่ก็เนี่ยครับจริงๆถ้าจะให้เกิดความชัดเจนเนี่ยก็คือรัฐบาลต้องประกาศคลายล็อกอย่างเป็นทางการคือณตอนนี้มันมีการยืดหยุ่นให้จัดงานได้แต่ว่ามันไม่เป็นทางการ
อืม
คือเหมือนว่าให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้นำท้องที่นั้นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่กล้านอกจากเป็นงานที่รัฐบาลจัดเอง
อืม
รัฐบาลจัดเองก็อาจจะก็จะมีเขาเรียกอะไรล่ะมีนโยบายของเขาว่ามันอยู่ในจังหวัดที่เป็น sandbox จังหวัดที่เป็นกลุ่มนำร่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้จัดได้แต่จริงๆเนี่ยอยากให้มามองไอ้พวก
อืม
บันเทิงรากหญ้าอย่างเราเราขอเรียกตัวเองว่าพวกเราเนี่ยเป็นรากหญ้าแล้วกัน
ใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือในกลุ่มธุรกิจพวกเราเนี่ยมันมีห่วงโซ่ที่เป็นวงใหญ่นะก็คือไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีคอนวอยแดนเซอร์ไปเล่นงานงานหนึ่งก็อาจจะมีพวกโต๊ะจีนเข้ามา
ใช่ อืม
เด็กเสิร์ฟ
อืม
จัดดอกไม
เครื่อ้งไฟเครื่องปั่น
อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันห่วงโซ่ถือว่าเป็นห่วงโซ่ใหญ่ แล้วก็อยู่ในพวก SME ถึงขั้นรากหญ้า
อืม
อยากให้รัฐบาลมาเห็นใจพวกนี้หน่อย
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าพวกเราไม่ได้มีเป็นหลักพันหลักแสนนะพวกเรามีเป็นล้านนะ
เป็นล้านใช่
พวกรากหญ้านะไม่ใช่มันไม่รวมถึงพวกที่เขาดังๆนี่หันมามองรากหญ้ากันบ้างเนาะ
ใช่คือ
สุดท้ายพี่ชัยฝากถึงพี่น้องนักดนตรีแล้วหน่อย ช่วงนี้ยังไงพี่ช่วยสู้ๆหรือยังไงอะไรดี
อ๋อก็คงต้องฝากให้กำลังใจกันนะเจอกันทักทายกันก็ให้กำลังใจกันว่า
ครับ
ถ้าไม่สะดวกไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันก็ในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยใครมีงานมีการอะไรก็ร่วมแชร์กันนะโยนงานแบ่งงานกันไปให้เราผ่านช่วงนี้กันไปได้
อาจจะไม่ได้แล้วก็เรียกร้องนิดนึงเนาะเปิดให้พวกเราหน่อย
เปิดให้พวกเราหน่อย
ให้เราทำงานหน่อยเพราะว่าปฏิบัติตามทุกอย่างแล้วเนาะพี่เนาะอะไรเงี้ยเห็นใจรับฟังพวกเราสักนิดนึงแล้วกันเนาะ
ครับ ปฏิบัติตามทุกอย่างแล้วใช่ แล้วก็ออกมาตรการมาให้เราก็ได้เราพร้อมจะปฏิบัติตามอยู่แล้ว
แล้วก็ฝากช่องทางหน่อยพี่ติดตามวง Future Band ได้ไงบ้าง
ติดตามวง Future Band ได้ทางแฟนเพจก็จะใช้เป็นภาษาไทยเลยครับว่าเป็นวง Future Band
Future Band
ครับแล้วก็ channel YouTube
YouTube
channel YouTube ก็จะมีก็ใช้คำว่า Future Band นี่แหละครับ
TikTok มียังพี่
TikTok ก็มีแต่ ก็
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มแต่ TikTok ก็จะใช้เป็นชื่อผมชื่อชัย Future Band
ก็ติดตามทุกช่องทางเลยแล้วกันนะของวง Future Band วงดนตรีที่มีมาตรฐานอย่างนี้แล้วกันครับวันนี้ได้รับเกียรติจากบอสใหญ่ของวง Future Band เลยนะครับผมนะให้เกียรติพวกเราทีมงานรายการถามถ่ายสายบันเทิงนะอาจารย์ต้นไม้เลื้อยแล้วก็อาจารย์ออสสายบันเทิงนะครับผมนี้วันนี้ขอขอบพระคุณพี่ชัยมากๆเลยพี่
อ๋อครับผมขอบคุณครับยินดีครับ
มีโอกาส จะขอไปสัมภาษณ์พี่ชัยใหม่อีกรอบนึง
อ๋อยินดีครับผม
แล้วยังไงอย่าลืมติดตามวง Future Band ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฝากบอกพี่น้องนักดนตรีทุกคนนะครับผมนะยังไงช่วยกันนะครับผมนะเดี๋ยว
ครับผม ช่วยกันให้กำลังใจกันช่วงนี้
ขอให้ได้กลับมาเล่นดนตรีกันเร็ววันแล้วกันครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ
ครับผม
EP หน้าจะเป็นใครเดี๋ยวไปเจอกันครับผมวันนี้สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ